สวัสดีค่ะ พบกับป๊อปอายในรู้แล้วใจฟูกับหัวข้อการลักลอบผลงานวิชาการ ที่จะทำให้ทุกคนได้รู้และเข้าใจเกี่ยวกับการลักลอบผลงานวิชาการมากขึ้นค่ะ โดยในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการหลีกเลี่ยงการลักลอบผลงานวิชาการ และผลกระทบที่เกิดจากการลักลอบผลงานวิชาการกันนะคะ การหลีกเลี่ยงการลักลอบผลงานวิชาการ เมื่อเราได้เรียนรู้และเข้าใจถึงความหมายของการลักลอบผลงานวิชาการ และได้ทราบแล้วว่าคืออะไรเราจะเขียนงานยังไงเพื่อให้หลีกเลี่ยงการลักลอบผลงาน วิธีที่ดีที่สุดคือทำความเข้าใจกับสิ่งที่ทำและดำเนินการอย่างรอบคอบ โดยแนวทางในการหลีกเลี่ยงการลักลอบผลงานประกอบไปด้วย หนึ่ง การถอดความ ต้องอ่านงานต้นฉบับอย่างรอบคอบและพยายามทำความเข้าใจแนวคิดและบริบทของงานนั้นให้ได้มากที่สุด และเขียนออกมาด้วยภาษาและความเข้าใจของตนเองรวมทั้งมีการอ้างอิงถึงงานต้นฉบับที่ได้อ่านแนวคิดมาเสมอ สอง การอ้างคำหรือข้อความของงานต้นฉบับ โดยใช้เครื่องหมายคำพูดหรืออัญประกาศ เพื่อระบุคำหรือข้อความที่มาจากต้นฉบับ รวมทั้งระบุแหล่งอ้างอิงที่มาของคำหรือข้อความนั้น ทั้งนี้การอ้างคำหรือข้อความของผู้อื่นถือเป็นการทำซ้ำ ควรพิจารณาใช้เท่าที่จำเป็น สาม การอ้างอิง การใช้แนวคิด ข้อความ หรือคำพูดใดๆของผู้อื่น จำเป็นที่จะต้องมีการอ้างอิงแหล่งที่มาเสมอ โดยประโยชน์ของการอ้างอิงคือ ทำให้ได้ทราบว่ามีการใช้ผลงานของผู้อื่น แสดงว่าผู้เขียนได้มีการค้นคว้าข้อมูล เพื่อสำรองความคิดของผู้เขียนพร้อมหลักฐาน เพื่อแยกแยะความคิดเห็นของผู้เขียนกับผู้อื่น และเพื่อตรวจสอบและติดตามรายการอ้างอิง สี่ จัดรายการอ้างอิงที่ใช้ จัดการและเก็บแหล่งข้อมูลหรือรายการอ้างอิง โดยอาจจะใช้โปรแกรมสำหรับจัดการข้อมูลบรรณานุกรม เช่น EndNote เพื่อสะดวกในการเก็บและค้นหารายการอ้างอิง ห้า ใช้โปรแกรมเพื่อช่วยตรวจสอบความคล้ายคลึงกันของผลงาน เพื่อช่วยให้เห็นว่ามีการลักลอกข้อมูลของผู้อื่นมากน้อยเพียงใด ผลกระทบที่เกิดจากการลักลอบผลงานวิชาการ โดยผลกระทบที่สำคัญที่เกิดจากการลักลอบผลงานวิชาการ สามารถจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง ผลงานที่มีการลักลอบอาจจะไม่ได้รับการยอมรับ ทำให้ไม่สามารถใช้ผลงานนั้นได้ สอง หากมีการใช้ผลงานเพื่อตำแหน่งทางวิชาการหรือใบปริญญาที่ได้รับจากการใช้ผลงานการลักลอบอาจถูกถอดถอน แม้ว่าตอนที่ได้รับจะไม่พบข้อมูลการลักลอบผลงาน แต่หากมีการพบที่หลังจากที่มีการอนุมัติไปแล้ว ก็สามารถถอดถอนได้เช่นเดียวกันค่ะ สาม ได้รับความอับอายจากสังคม เนื่องจากการลักลอบผลงานถือเป็นการผิดจรรยาบรรณในทางวิชาการ และสังคมอาจไม่ยอมรับผู้ที่มีการลักลอบผลงาน ทำให้เสียชื่อเสียงและอับอายได้ นอกจากนี้หากมีการตรวจพบการลักลอบผลงาน อาจได้รับผลกระทบทางกฎหมาย รวมถึงอาจต้องมีการสูญเสียเงินหากมีการฟ้องร้องเกิดขึ้น ดังนั้นการไม่ลักลอบผลงานหรือละเมิดงาน จึงเป็นการดีที่สุดค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะ ว่าการหลีกเลี่ยงการลักลอบผลงานวิชาการเป็นอย่างไร และมีผลกระทบที่เกิดจากการลักลอบผลงานวิชาการอย่างไรบ้างสำหรับคลิปหน้าจะเป็นหัวข้อใดของการลักลอบผลงานวิชาการ สามารถติดตามได้ที่รู้แล้วใจฟูในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ